กล่าวสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Lan za gaming นะครับ กับเกม Mine Survival นั่นเองนะครับ และในครั้งนี้นะครับ เราก็ได้มีทำการป้อมทองที่เรียบร้อย ตอนนี้เพชรผมมีจำนวนมากพอที่จะเกรดป้อมให้เป็นป้อมเพชรทั้งหมด ซึ่งป้อมของเราจะแข็งแกร่งจะไม่มีใครมาทำร้ายเราได้ แต่ในส่วนของเจ้าพวกนี้เนี่ยมันคืออะไรนะ ไอ้เจ้าพวกนี้ไม่สามารถอัพกรอบเป็นขั้นต่อไปได้นะครับ ผมอยากให้มันอัพได้นะ เพราะว่าเราสามารถจะแบบว่าแข็งแรงต่อต้านศัตรูต่อไปได้ไง แต่ในครั้งนี้เนี่ยนะ เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรแบบนั้น เราแค่จะมาเล่นไว้ เฉยๆก็พอ เราคงไม่มีอะไรทำมากใน part นี้เนี่ย ไหนดูสิ นี่ไงถังน้ำ ไม่ใช่ วันนี้ตอนนี้ดูเลือดของเราสิ มันหายไปเยอะมาก แต่ก็ต้องปล่อยมันเลือดมันหายไปก่อนนะ ช่วยไม่ได้ เพราะเกราะของเราก็ใกล้พังแล้วด้วย เดี๋ยวเราก็ค่อยซ่อมเกราะคอแล้วค่อยอัปเดตของตัวเองก่อนแล้วกัน ที่ตอนนี้ที่ซ่อมเกราะของเราก็ใกล้พังแล้วเหมือนกัน อ้าวเหล็กและเงินเราเหล็กเราเก็บไว้ตรงไหนแล้วนะ ใช่เราเก็บเหล็กไว้ ผมคิดว่าเราขุดเหล็กก็ได้นะเหล็กเรามีเยอะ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 จนแบบว่านะ เดินไปสามก้าวก็เจอเหล็กอะไรเงี้ย การตบมันก็ง่ายกระปอกตอกกล้วยเข้าปากกัน ท่านผู้ชมครับอะไรคือถังเกตในเกมนี้ครับ ผมต้องการที่จะให้ทุกคนไปหาข้อมูลมานะเว้ย เมื่อรู้ถังเกตคืออะไรก็มาบอกผมด้วยนะ เราต้องใช้มันในการทำดาบเด้อถังเกตคืออะไรและหาจากไหน เป็นเรื่องที่ผมอยากจะรู้ให้ได้ อู้เพชร เพชรก็หาง่ายขึ้นมาเยอะแล้วช่วงนี้ เดินไม่ไกลก็เจอเพชร เมื่อก่อนผมจะหาเพชรทีก็ต้อง ทุรนทุรายกระวนกระวายวังวังงีงงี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 งกแงกจิกจักจิกจิก แล้วเงินเหรอ นี่ยังจะขาดแลกเงินอีกจริงดิ แลกเงินก็เดินไปสามก้าวเหมือนกัน เดี๋ยวไวไป ไม่ไกลหรอกนะ ผมจำได้ว่ามันอยู่แถวนี้นะ ขอตบน้องตายก่อน น้องตาย แลกเงินจ้าอยู่ไหน จำได้ว่าอยู่ไม่ไกล แต่พอมันหายไปไหนก็ไม่รู้ เสียงกวางมึงก็ไม่ต้องมา ยูนิคอร์น ยูนิคอร์น ฆ่าเลย แล้วมันจะ drop ของเยอะ เออเนี่ยดีเป็นข้อดีของมัน ไม่รู้จะออกมาหาของทำไมทั้งที่อยู่ตรงนี้ ดี ได้มาแล้ว ทิ้งขี้แม่ง เอามาทำไมเนี่ย โอเคกระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็มเต็มแล้ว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  ทิ้งหินไปสิ เมื่อทิ้งหินแล้วของในตัวเราจะโล่งขึ้นเยอะ ต่อไปที่เราสร้างก็คือ ปืนใหญ่มิทริล ซึ่งเราก็ไม่ค่อยมีมิทริลเท่าไหร่เนาะ เป็นเรื่องแย่มาก ที่มิทริลของเรานั้นดันมีอยู่แค่16ชิ้น ผมต้องการที่ลง Nether อีกครั้งเพื่อไปทำหามิทริล นี่คือแร่ adamantite นี่คือแร่ ผมไม่รู้จักว่ะ รู้จักแค่2แร่เท่านั้น สู้ๆนะเรา เรียบร้อย ที่เหลืออาจจะทิ้งไปเลยก็ได้จริงๆนะ ต่อไปเป็นการเก็บของที่ได้มา ซึ่งก็ไม่ได้หามายากอะไรมากนักหนานะ โอเค กินน้ำสักนิด ชีวิตดีดีดูไบรท์ทีวีช่อง7นะ ไม่ใช่ คนละเรื่องเลย พูดคนละเรื่องกันเลย พูดคนละเรื่อง น้ำน้ำน้ำ เรียบร้อย ห้องน้ำ แล้วก็ขี้ไปทิ้งตรงนี้ อาหารช่วงนี้เหลือเฟือจนแทบไม่ต้องกินผักผลไม้ เพราะนี้เราเป็นคนกินเนื้อนะ เราไม่ใช่มังสวิรัตินะ แล้วเราควรจะทำอะไรกันต่อ รู้สึกเหมือนไม่มีอะไรต่ำเลยเว้ย นอกจากจะหา Nether ซึ่ง Nether หามาจากไหนผมยังไม่รู้ ตอนนี้เรามีแร่หลายอย่างที่เรามีเยอะมากจนต้องการที่จะขายทิ้ง เราแค่ต้องมาที่นี่ฮะ มาที่ธนาคารหรือเปล่า มันคืออะไรไม่รู้ จะเป็นร้านขายของที่ดี เราต้องการที่จะขายของทิ้งไป เราต้องการที่ขายเหล็กขายเงินเพราะขุดง่ายขุดง่ายหาง่ายมาก แต่เรามีเยอะเลยด้วย แค่หลายหมด แร่เหล็กก็ อีกหนึ่งชิ้นทำอะไรยังไงของมัน อีกหนึ่งชิ้นก็ทิ้งไปเลย เราไม่จำเป็นต้องเก็บมันไว้ ไม้จะขายก็ได้มีเยอะ ขายสักหน่อยก็น่าจะพอ ต่อไปเป็นการซื้อของ ส่วนการซื้อของเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรทั้งนั้น เพราะว่ามันง่ายกับการเล่นของเรา โอเค ฝนตกละ ฝนตกก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวคืนนี้เราจะทำงานปัดท็อปไปไกลที่สุด เราจะไม่มาไล่ขยายอาณาเขตของตัวเอง เสียงยังไง ผมจะไปขยายอาณาเขตของ ทอชของเรา เพื่อให้เราได้เดินทางได้ไกลยิ่งขึ้น และเกิดการต่อสู้กับมอนที่ง่ายยิ่งขึ้น จากที่จากมอนโง่ตัวนี้ เราจะตบมัน อย่าแม้แต่จะคิด มอนพวกนี้มันกาก แต่มุมผมไม่รู้ว่าจะเอาไปจำไปทำอะไร เบ็ดตกปลางั้นเหรอ ได้ทำเบ็ดผมก็ไม่รู้จะเอาเบ็ดเนี่ยไปทำอะไรอีก มันกินเปลืองทรัพยากร ทำไม่แช่ นี่เราต้องวิ่งแล้ว ต้องดาบแล้ววิ่งกันเลย มันพวกนี้มันมากับเรา มันคงจะตีป้อมเราอยู่ จังหวะที่มันตีป้อมเรา เป็นจังหวะที่เราจะใช้ในการ ขยายอาณาเขต ผมได้ยินเสียงของในบ้านพังว่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมต้องไปซ่อมแก้ไขทุกชิ้นแล้วล่ะ อ้าวเฮ้ยมอนไม่สนใจผมเลย บางที่ก็เกินไปนะผมมอน ข้าอยู่ที่นี่นะเว้ยมึงจะโง่ไปไหน ผมต้องการที่จะล่อ monster นะฮะเพื่อให้มันไม่ไปโจมตีบ้านผม มาผมอาจจะไม่ไหวผมต้องคิดเผื่อไว้ทุกสถานการณ์ถูกไหมแต่ไม่ได้เผื่อว่าเราจะตาย นี่เนี่ย มอนไม่ตามมาแล้ว ในเมื่อมันไม่ตามมาแล้วก็ไม่เป็นไร เราจะปล่อยไว้ตรงนั้นแหละ เสียงตัวโน้น รู้สึกถึงว่าท็อตหมด บ้านเราพังยังเนี่ย ต้องไปเช็ค ตอนนี้ใกล้เช้าแล้วด้วยผมจะต้องวิ่งอยู่แถวนี้ก่อน ดูมอนจำนวนมหาศาลที่วิ่งตามผมมาสิ เยี่ยมไปเลยเกมนี้ แล้วดูมันวิ่งมา ยืนเฉยๆแล้วจะรวบรวมมันได้เยอะมากเนี่ยเลยอาหาร นี่ไงเรียบร้อย นี่ นี่ด้วยนี่ เรียบร้อยอิ่ม ขอดูเช็คสภาพบ้านหน่อย ดูเหมือนว่าบ้านก็สภาพก็ เละเหมือนเดิม มีหลายชิ้นที่พังไปและหลายชิ้นที่ยังอยู่ดี ก็คือว่าบ้านก็ถือว่าปกป้องบ้านไว้ได้นะ ป้อมของเราก็ใช่ว่าจะแข็งแกร่งอะไรประมาณนั้น ผมคิดว่าควรจะมีตัวไว้ซ่อมบ้านสักหน่อย เป็นหอคอยนะเราจะมาวางไว้ตรงกลางของบ้านส่วนเสาไฟฟ้าเนี่ยผมจะย้ายที่วางเอาไว้ที่อื่น เอาแล้วนะ นี่นะเสาไฟฟ้ามันไม่ควรจะอยู่ในบ้านแต่แรกแล้วจริงไหม แล้วก็สร้างตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็วางไว้ตรงนี้ ก็แบบผมชอบวางอะไรที่มันเป๊ะๆนะแบบมันดูสวยงามมากกว่า ตอนนี้ต้องใช้เหล็ก ผมไม่เก็บไปหาเหล็กแล้วล่ะ ก็เอาเหล็กจากที่มีในบ้านเนี่ยมาใช้ซะ นี่ นี่ด้วย แล้วก็ แล้วเจ้านี่มาโตทำไมตรงนี้ มันบังทัศนคติของข้า เอาเฮ้ย วางไปที่เฉย ค้อนอยู่นี่ ค้อนมีไม่ได้ใช้เลย นี่แน่ ต่อไปก็เจ้านี่อ่ะทิ้งไปเลยดีกว่าเอานี่ออกไปอย่างนี้เอานี่มาอย่างนี้ เราไม่มี Wi-Fi ในตอนนี้ เป็นเรื่องที่น่าเศร้ายิ่งนักเอามานี่ แล้วก็ค่อยๆวางไป อย่าบนพังทัศนคติการมองเห็นของข้าเข้าใจไหม เออดี เก็บไม้มาด้วย แล้วก็ซ่อมมัน ซ่อมมันไม่ใช่บอยซ่อมมัน นี่นะมานี่ท็อตอ่ะเออ แล้วก็วางท็อตกลับไปที่เดิม วางกลับไปที่เดิม เฮ้ยมันคุมยากนิดนึงนะ ต้องใช้ความพยายามพอสมควรเลย แต่ก็นะ ก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากแย่อะไรงั้น นี่ไง วางตรงนี้ อัปเกรด ป้อมเราจะเริ่มพวกมันยิงพวกมัน ป้อมของผมจะอัปเกรดเป็นมิทิวอีกมันระยะมันจะไกลยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็อัพได้ด้วยแต่ใช้มิทิวจำนวนมากเกินไป มิทิวผมอาจจะหมดในการอัปเกรดแค่ครั้งเดียว ซึ่งไม่คุ้มค่าซะเลย ตอนนี้ผมเลยคิดว่าจะสร้างเจ้าป้อมขึ้นมา ไม่ใช่นี่เจ้าป้อมพวกนี้ ซึ่งนะไม่ใช่เรื่องยากที่จะสร้างมัน เงินนั้นก็ไม่ได้หายากอะไร เพราะฉะนั้นนะท่านผู้ชม ผมจะออกตามล่าหาเงิน หรือไม่ก็อาจจะไม่ต้องหาเลยเพราะเงินเรามีอยู่แล้ว ยังไงก็แล้วแต่เถอะผมต้องสร้างมัน แล้วเสาไฟฟ้าผมจะไว้ที่ไหน อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งในอนาคต เอาเป็นว่าตอนนี้ต้องใช้ป้อมนี้เราต้องการป้อมนี้ยังไม่ต้องใช้เป็นป้อมเพิ่มเลือด ซึ่งผมคิดว่าแต่ละป้อมนั้นใช้เหมือนกัน ผมเอาเงินออกมาหินเนี่ยทิ้งไปเลยเอ๊ะ หินเนี่ยทิ้งไปเลย เหล็กนี่ยัดกลับไปตรงนี้ ต่อไปผมคิดว่าผมจะควรจะเริ่มสร้างแต่แล้ว ด้วยการใช้เจ้านี่ป้อมสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีเขียว ฮะเริ่มสร้างกัน แต่ละอันน่ะมันไม่ได้สร้างยากอะไรป้อมและสารสิ่งก่อสร้างต้องเป็นป้อมแรกที่เราต้องมี เอามานี่ ต่อไปเป็นป้อมเพิ่มความเร็วป้อมนี้ยังไม่จำเป็นกับเราในตอนนี้ ป้อมเพิ่มเลือดคือป้อมที่จำเป็นมากกว่า ป้อมนี้เอามาก่อนที่ยังไม่ได้ใช้หรอก เชื่อผมสิ โอเค ผมจะต้องวางป้อมนี้เลย เพราะป้อมนี้ต้องใช้ตั้งแต่ตอนนี้ ผมจะต้องย้ายที่วางที่วางเจ้าพวกนี้ เรียบร้อยผมจะว่าย้ายไปวางไว้ที่จุดจุดหนึ่ง ผมจะวางเสานี่ไว้ตรงนี้ ไม่สิ ผมจะวางเสานี่ไว้ตรงเอ๊ะก็ไม่รู้ว่าผมแบบเป็นคนที่วางแล้วมันย้ายมาสวยงามไว้ก่อนนะ ความสวยงามต้องมาก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะปิดการบ้านตัวเองเลยเหรอ มันก็ไม่ใช่เรื่องดีจริงไหมล่ะเราสามารถที่จะวางของบริเวณตรงนี้ได้ก็วางไปก่อนแล้วกัน ได้ยินเสียงหน่อยไหมผมต้องวางเจ้าป้อมนี้แล้ว คงใช้เวลานานน่าดู ฮึบฮึบฮึบวางเรียบร้อย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ศัตรูมากันแล้ว ผมต้องออกไปจัดการ ป้อมด้านนอกนั้นปล่อยให้พังๆก่อนก็ได้ แต่ถ้าไม่พังก็ขอรีบป้อม ขอใช้งานเจ้านี่หน่อยแล้วกัน ศัตรูยังเข้ามาไม่ได้ ขอลองใช้งานมันหน่อย นี่ ใช้งานได้ รักษาป้อมให้เราได้ ถือว่าใช้งานได้รักษาป้อมภายในได้ เป็นเรื่องที่ดี แต่รักษาของนอกรัศมีไม่ได้ ป้อมนี้มีความแข็งแกร่งมากสามารถเพิ่มเลือดเราได้ด้วย ป้อมนี้เป็นป้อมเพิ่มความเร็ว ป้อมนี้เพิ่มความเร็ว ดูเหมือนว่าป้อมไอ้นั่นมันกำลังจะพังแล้ว ไม่ทัน แตกไปหนึ่งป้อม มัน ตอนนี้เริ่มแย่แล้ว ต้องปรับเปิดใช้งานอีกครั้ง มันต้องมีดาวน์โหลดแย่ละ ถ้าป้อมมีดาวน์โหลดอย่างนี้ก็เป็นเรื่องยาก ถ้าผ่านพ้นคืนนี้ไปได้ อย่ามาตบข้า เรื่องป้อมนี้ให้เพิ่มเรื่องผมได้ด้วย เรียบร้อยแล้วผ่านพ้นคืนนี้ไปได้ ต้องสร้างมันกลับขึ้นมา คืนนี้เป็นคืนที่ยากลำบากคืนนึง แต่แล้วก็ผ่านพ้นมันไปได้แล้ว ถือว่าเราแข็งแกร่งขึ้นมาก ผมอยากรู้ว่าป้อมเพิ่มพลังงานนั้นมีไว้ทำอะไร ผมต้องลองใช้ดูส่วนป้อมนี้ป้อมเพิ่มความเร็ว อยากรู้ว่ามันจะเร็วขึ้นแค่ไหน เราต้องลองใช้มันมาดู ระยะของมันล่ะ มันใช้เพิ่มความเร็วของอุปกรณ์หรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะใช้เพิ่มความเร็วอุปกรณ์ไม่ได้ใช้ความเร็วของเรา ถ้าสมมติว่ามันใหม่มัน สามารถเปิดใช้งานซ้ำได้อีกครั้งหรือไม่ ใช้ได้ นี่คือวิธีงั้นสินะ เป็นการรีเซ็ตตัวของมัน ต่อไปเป็นป้อมเพิ่มพลังงานป้อมเพิ่มพลังงานนี่ป้อมอะไร มันใช้ทำงานยังไงงั้นหรือ อันนี้เป็นความอยากรู้ส่วนตัวเพราะฉะนั้นผมจะใช้แล้วดูไป พวกนี้เพิ่มระยะไกลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เอาละเราตอนนี้รีบซ่อมอุปกรณ์ก่อนแล้วกัน หลังนั้นก็ทุบนี่ทิ้งไม่ได้ใช้หรอก ไม่รู้จะเอามาทำไมเนาะของที่ไม่ได้ใช้ในตอนนี้ ป้อมเพิ่มพลังงานนั้นป้อมที่สำคัญตอนนี้ก็มีแค่ป้อมสีเหลืองอันเดียว เป็นป้อมเดียวที่จำเป็นในตอนนี้ ที่เหลือเรียกได้ว่าเป็นขยะอยู่ เพราะฉะนั้นเก็บของที่เป็นขยะไป หินเอามาและโยนทิ้งไปแบบไม่ใยดีมันได้ เราไม่ได้เครียดเรื่องเจ้าหินนี่อยู่แล้ว ต่อไป เราต้องเก็บในสิ่งที่เราควรจะเก็บจริงไหม นี่นะ เรียบร้อย แต่ป้อมที่เป็นที่สุดยังคงเป็นป้อมสีเหลือง เราจะปล่อยเราระวังอะไรไม่ได้ตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ต้องระวังตัวไว้เป็นอย่างมาก อาหารไม่ต้องไปไหนไกลเรามีอาหารกินตลอดเวลา จึงไม่เครียดเรื่องอาหาร ที่ผมเครียดนั่นก็คือว่าเราจะเอาชนะป้อมเรารอบไปได้นานเท่าไหร่ เราถึงวันที่100หรือไม่ผมยังไม่แน่ใจ ขอแค่ว่าไปถึงก็พอ กินไปเรื่อยๆห้องน้ำก็ต้องเข้าตลอดเวลาซะด้วยดิ ผมอยากจะลองสร้างป้อมมิดฟิลดู เดี๋ยวผมจะลองสร้างท่านผู้ชมไปดูไปพร้อมๆกับผมเลย เอาเป็นว่าเราต้องการที่จะเอาน้ำมาเพิ่ม ก็ต้องคิดหลายๆอย่างนะ และทำทุกอย่างตอนนี้ก็ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วจริงไหม เจ้าป้อมนี้เนี่ยเราต้องการที่จะรู้ว่าสังขารเกตคืออะไรผมต้องไป search ทางอินเทอร์เน็ตแต่เดี๋ยวตอนนี้ไม่มีเน็ตให้ search ก็ search ไม่ได้นะ อะไรคือขลังเกตงั้นหรือขลังเกตหาจากไหนแล้วมันคืออะไร เป็นสิ่งที่ผมยังอยากรู้อยู่ในตอนนี้มาก หรืออาจจะสร้างในที่นี่ไม่ได้ ครั้งสามดาวดาบ ครั้งสามดาวดาบมันคืออะไร และนี่คือสามดาวเจาะ มันคืออะไรและอะไรคืออะไร ผมต้องรู้มันมาให้ได้สักวันสารสกัดจากกระดูกที่ไปสร้างเจ้านี่ เจ้านี่เนี่ยนะคือมอนที่เราต้องฆ่ามันให้ได้ใช่ไหม แล้วเรามีคราวอีกครั้งจะกลับไปฆ่ามันก็ไม่ใช่เดินเดียวไปไม่ได้ ฆ่ามันแล้วได้กุญแจก็เลยจะฆ่ามันอีก ผมจะรักษาตัวให้ได้นานที่สุดไหนๆแล้วก็มีมิทิวแล้ว จะลองสร้างป้อมมิทิวดูผมยังไม่รู้แน่ใจเลยว่ามันอ่านมิทิวหรือมิทริลกันแน่ แต่ก็ลองดูแล้วกันนะ รู้สึกมันจะชอบมาทางฝั่งนี้ ฝั่งอันนี้เราจะต้องใช้เจ้านี่ มันจะชอบมาทางฝั่งนี้มาก ขออัปเกรดเลยละกัน มันยังอัพเป็นอาดัมแมนไทได้ด้วย ว้าว ดูดีไม่หยอกแล้วเนี่ย อาดัมแมนไทเรามีไม่พอ แต่ระยะของมันลดลงมา เราคงต้องอัพเสาไฟฟ้าของเรา ผมต้องการ มันไหลแล้ว อัพเสาไฟฟ้า อย่างนี้เหมือนบ้านเรากำลังจะพังเลย เฮ้ยดูดิอะไรมันใช้ได้ดีมาก ดูดิการกำลังมันทำ แล้วนั่นแหละรุนแรง เยี่ยมไปเลย ถือว่ามันใช้ถือว่ามิทิวใช้งานได้ดี ไม่ทัน แต่มาระเบิดดีมาก ไปใช้งาน เข้ามาเซ่ มันไม่แข็งแกร่งพอแล้ว มันแค่แพ้ตั้งแต่ไหลอยู่ของมันทำไม มันยังคิดจะมาตบเราอีก เรียบร้อย มันไม่น่าเจาะ เนื้อเขาได้ มันพยายามเจาะอยู่ อย่าเข้ามาได้เลย ผมต้องการเปิดใช้งานเจ้านี่อีกครั้ง ผมต้องทำวางใหม่ จบเรื่องละ เปิดใช้งาน เกือบไปแล้ว กับดักรอบนอกยังทำงานดีอยู่ ดูเหมือนจะพังเละเลย ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ยากมาก เราต้องการหามิทิวมาอีก ประตูยังไม่ปรากฏออกมา ผมจะเปิดคลิปใหม่สักวันที่มันประตูนั้นปรากฏใหม่ครั้งนะท่านผู้ชม เพราะว่าดูเหมือนว่าเราจะไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว ซีซั่นนี้จึงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นซีซั่นสุดท้ายของการเล่นใน เกมนี้แล้ว แล้วว่าน่าจะเป็น ในระดับต่อไปน่าจะเป็นระดับ normal ซึ่งผมยังไม่เคยเล่นด้วยตัวเองมาเลย นั่นเป็นการสารภาพความจริงนะฮะ ผมยังไม่เคยเล่นมันด้วยตัวเองและชนะมันมาได้ ที่ผมทำเป็นแค่ระดับนี้ แต่ที่ผมอยากจะสร้างให้ท่านผู้ชมดูนั้น ผมอยากต้องการที่จะสร้างอย่างจริง มันคือประตูรั้วที่ผมยังไม่เคยได้ใช้ในซีซั่นนี้เลยแต่ประตูนี้ แล้วก็เจ้านี้ด้วย แต่ผมจะทำให้ดูอัปเกรดให้มันดูแต่ละขั้นว่ามันดูเท่เฟี้ยวขนาดไหน ในขั้นแรกจะเป็นแค่ไม้กากๆหน้าตาประมาณนี้ เป็นของกากๆมาก แต่ก่อนนะถ้าอัพขั้นต่อไปอีกก็ต้องใช้หินซึ่งหินผมก็ทิ้งหมดแล้ว เอามาเนี่ย อัพไม่ใช้หิน แต่หลังจากนั้นก็ต้องอัพอีกครั้ง อัพอีกครั้งก็ต้องใช้หินและเหล็กแต่ชิ้นหินทำไมไม่รู้เหมือนกัน เหล็กแล้วก็ลองอัพดูแบบนี้ต่อไปใช้เป็นเหล็กและเงิน ผมจะไปลองอัพขั้นท่านผู้ชมดูกันไปเลยว่ามันดูเฟี้ยวเท่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวได้ไหนนะ ต่อไปเป็นขั้นเงิน ขั้นเงินก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อไปเป็นขั้นทองต่อจะได้ประมาณนี้ ส่วนขั้นเพชรเรามีเพชรเยอะก็ไม่ต้องเครียด แล้วก็เป็นขั้นมิทริลซึ่งปราสาทจะแข็งแกร่งมาก นี่คือความแข็งแกร่งของมัน เราสามารถใช้มันปกป้องป้องกันป้อมปราการได้โดยการอุดรูอย่างนี้มันก็จะเข้ามาไม่ได้แล้ว เนี่ยมันแต่มันจะเปิดปิดลำบากหน่อยนะ เราก็จะออกไม่ได้ด้วย เนี่ยเห็นไหม <laughs> แล้วเราก็ไม่มีทางออก เยี่ยม มันก็ดูดีของมันนะ ผมจะได้ใช้ในซีซั่นต่อไปแน่นอน เพราะซีซั่นนี้มันยังไม่จำเป็น แต่ผมมีความคิดแล้วล่ะ แล้วจะขยายพื้นที่ออกไปทางด้านอื่นบ้าง ผมจะเป็นพระเจ้าการปักท็อต คิดว่าไงท่านผู้ชม ผมจะปักท็อตแล้วจะปักให้เต็มพื้นที่อย่างนี้ จากนั้นผมจะมาให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งว่าผมสามารถขยายได้ไกลแค่ไหนนะ เอาแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เพียงพอที่ก่อนเลยละกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ในภาคหน้าจ้า บ๊ายบาย เฮ้ย มาให้ตบหน่อยดิ มาดิ นี่ ไม่ใช่ละ บาย